เอาเจอกันยามสายๆเที่ยงๆพี่น้องอีกคลิปหนึ่ง คือเก่าแหละคลิปนี้ก็ได้มาอัปเดตพี่น้องอัปเดต อยู่ไฮอยู่หน้าคือเก่า อยู่ไฮอยู่หน้าคือเก่าสำหรับไอ้ แปลงนาข้าวของผมเองพี่น้องผมเอง อยู่ที่มุกดาหารแปลงที่ตัดไอ้ วันที่ ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด สิงหานั่นแหละพี่น้อง วันนี้ก็วันที่ยี่สิบแปดกันยาเนาะยี่สิบแปดกันยา ดูสภาพ ดูสภาพต้นข้าวพี่น้อง สภาพต้นข้าวก็ ถือว่า ถือว่าสมบูรณ์พี่น้องถือว่าสมบูรณ์ดีอยู่ ก็ตอนนี้ก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนพี่น้อง ครึ้มฟ้าครึ้มฝน น่าจะ น่าจะบัวลอยละมั้ง <laughs> เพราะว่ากรมอุตุเพิ่นก็ บอกว่า วันนี้นี่พายุบัวลอยเนาะพายุบัวลอย จะเข้าประเทศไทยในช่วง บ่ายๆค่ำๆเพิ่นว่า ก็เตรียมตัวรับมือพี่น้องเตรียมตัวรับมือไว้ เพราะว่ามัน มันอาจจะมีฝนตกหนักน้ำท่วมฉับพลัน เพราะฉะนั้นก็สำหรับ ข้าวของใครที่ ต้นสูงพี่น้องข้าวของไผที่ต้นสูง กำลังจะถอดรวงกะ กะขังน้ำไว้ก่อนพี่น้องขังน้ำไว้ก่อน เพราะว่า คือถ้า ฝนมาพายุมา โดยเฉพาะคือช่วงนี้เนี่ยพี่น้องช่วงไอ้ข้าวกำลังตั้งท้องนี่ ข้าวนี่มันมันจะโดยโดยส่วนมากพี่น้องโดยส่วนมากโดยภาพรวมแล้วนี่ ข้าวมันจะทำการ ยืดตัวหรือว่ายืดปล้องอะไรพี่น้อง พอมันยืดตัวยืดปล้องนี่คือ ไอ้มันก็เสี่ยงที่จะล้มเพราะฉะนั้นนี่ ข้าวอันไหนที่มันสูงข้าวบริเวณไหนที่มันสูงเนี่ย เราก็เขาเรียกว่าช่วย ช่วยพยุงช่วยพยุงต้นข้าวก็คือ โดยการขังน้ำไว้ก่อนพี่น้องขังน้ำไว้ก่อนอย่าเพิ่งปล่อยออกพี่น้องเพราะว่า ก็คือบางพื้นที่นี่ก็คือ ไอ้เขาเรียกว่า ปล่อยน้ำยังไงมันก็ไม่แห้งหรอกแม่นบ่ล่ะ เพราะฉะนั้นเขาก็เลยเริ่มปล่อยตั้งแต่เนิ่นๆแต่ทีเนี้ยถ้าปล่อยตั้งแต่เนิ่นๆทั้งๆที่ข้าวมันยังไม่ถอดรวงเนี่ย มันก็สิมีความเสี่ยงอะไรพี่น้องมันก็จะมีความเสี่ยงในเรื่องของไอ้ข้าวล้มนั่นแหละผมเคยพูดให้แนวทางไปแล้วแหละพี่น้องพูดให้แนวทางไปแล้วแหละว่า คือเราเราไม่สามารถควบคุมธรรมชาติได้ โดยเฉพาะการทำนาปีเนี่ยเรา ควบคุมธรรมชาติบ่ได้ เพราะฉะนั้นน่ะผมก็เคยให้แนวทางไปแล้วแหละว่าตั้งแต่ตั้งแต่วิธีการหว่าน ตั้งแต่วิธีการหว่านการใส่ปุ๋ยอะไรพวกนี้ คือเราเราควบคุมเฉพาะไอ้ที่เราควบคุมได้พี่น้องถามว่ามันควบคุมได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไหมมันก็ไม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ พี่น้องแต่มันก็ แต่มันก็ดีกว่าที่เราจะไม่ทำอะไรเลยแม่นบ่ล่ะ เพราะว่าก็ก็มีหลายคนคือกันพี่น้องหลายคนหลายจังหวัด ที่คอมเมนต์เข้ามาถามก็บอกว่าตอนนี้ข้าวก็ล้มแล้ว ข้าวล้มแล้ว ทำยังไงดีมันสิมีผลกระทบอิหยังบ่นู่นนี่นั่นเนาะ เออมันก็มันก็มีผลกระทบอยู่แล้วพี่น้องถ้าข้าวล้มแล้วเนี่ยส่วนจะกระทบมากกระทบน้อยก็อีกเรื่องหนึ่งพี่น้องอีกเรื่องหนึ่งอยู่ที่การบริหารจัดการ เพราะฉะนั้นเนี่ย ผมจะเน้นย้ำกับ เอฟ ซี เสมอว่าการทำข้าว ถ้าจะให้มันได้ ผลผลิตดีเมล็ดเต็มทุกเม็ดเนี่ย มันมันต้อง เขาเรียกว่ามันต้องดูหลายเหตุหลายปัจจัยพี่น้อง ถามว่าข้าวสามารถล้มได้ไหมล้มได้พี่น้องล้มได้แต่ว่าต้องต้องให้มันล้มให้มันถูกช่วงถูกเวลา ไม่ใช่ว่า ข้าวกำลังตั้งท้อง กระดันมาล้มอะไรแบบนั้นคือเราเราต้องพยายามควบคุมพี่น้องหรือพยายามควบคุมผมจะเน้นย้ำเสมอว่าปลูกข้าวเนี่ย เฮ็ดแนวใดก็ได้คืออย่าอย่าให้ต้นข้าวมันสูงมากพี่น้องอย่าให้ต้นข้าวมันสูงมาก ส่วนการจะทำให้ไม่การจะทำให้ไอ้ต้นข้าวมันไม่สูงมากก็มีหลายวิธีพี่น้องไม่ว่าจะเป็นเรื่องการ ตัดข้าวให้มันช้าลง ตัดข้าวในช่วงกลางเดือนสิงหา หรือไม่ก็ ไอ้เรื่องของการใส่ปุ๋ย ใส่ปุ๋ยก็อย่าไปอย่าไปใส่ยูเรียที่มันเยอะจนเกินไปเนาะเพราะว่าปุ๋ยยูเรียเนี่ยมันเป็นปุ๋ยที่บำรุงใบ บำรุงลำต้นเพราะฉะนั้นนะถ้าเราใส่ปุ๋ย ยูเรียเยอะเกินเนี่ยมันก็จะทำให้ต้นข้าวนี่ ใบมันเฟื้อ ต้นมันสูงต้นมันใหญ่เพราะฉะนั้นมันก็มีความเสี่ยงที่ต้นข้าวมันจะสูงชะลูด ข้าวสูงซื่อๆมันบ่มีประโยชน์เลยพี่น้อง พี่น้องสังเกตดูเลยข้าวอันไหนที่มัน สูงเนี่ยสุดท้ายแล้วมันก็มันก็เป็นแค่ปล้องนะพี่น้อง เพราะฉะนั้นน่ะปล้องของไอ้ข้าวเนี่ยเราพยายามพี่น้องพยายามจำกัดพยายามจำกัดยังไงก็ได้ให้ต้นมันเตี้ยที่สุดพี่น้อง เออคือจังไอ้อันนี้นะแปลงนี้ที่ของผมเองที่ผมตัดเนี่ยเห็นไหม ตัดวันที่ ยี่สิบหกยี่สิบเจ็ด สิงหาเนาะเออเดี๋ยวให้ดูพี่น้องเดี๋ยวจะถอน เดี๋ยวถอนให้พี่น้องได้เบิ่งว่า คือข้าวเนี่ยอย่าให้มันสูงมากถ้าได้ประมาณนี้มันจะมันสีพอดีพี่น้องดูดู เห็นไหม เนี่ยต้นข้าวเนี่ย ประมาณเท่าไหร่เนี่ย หนึ่งคืบ สองคืบพี่น้อง แล้วต้นข้าวเนี่ยสองคืบเห็นไหม ต้นใหญ่ป่ะพี่น้อง ต้นใหญ่ไหม ต้นใหญ่ไหมเท่านิ้วก้อยพี่น้อง เกือบเท่านิ้วก้อยเนาะ แต่ก็ถือว่าต้นใหญ่อยู่นะเท่าดินสอพี่น้องเอ้ย เท่าดินสอเพราะฉะนั้นนี่ ข้าวนี่พี่น้อง เออมันถามว่าบำรุงต้นให้มันใหญ่สักขนาดไหนมันก็ทำได้แค่นี้แหละพี่น้องเออมันมันไม่เกินนี้หรอกเอออย่างคือใหญ่สุดมันก็แค่นิ้วก้อยเท่านี่แหละเออมันใหญ่เท่านิ้วก้อยของเราแค่นี้เองพี่น้องเห็นไหม เห็นบ่นี่ อืมเกือบจะเท่านิ้วก้อยเนี่ยพี่น้องเออคือถามว่าทำให้มันใหญ่กว่านี้ได้ไหมมันก็บ่ได้พี่น้องเพราะฉะนั้นเนี่ย เราก็ต้องดูลักษณะของข้าวเนี่ยว่า เมื่อมันทำให้มันใหญ่กว่านี้ไม่ได้เนี่ย เออ เราก็ต้องมาจำกัดความสูงพี่น้อง เออเพราะว่า อะไรก็ตามที่มันสูงเออและไม่สมดุลนะโดยเฉพาะ อย่างเช่นเสาโทรศัพท์นี่พี่น้อง <laughs> เออพี่น้องยกตัวอย่างอย่างเช่นเสาโทรศัพท์เอา เออสมมุติว่าเสาโทรศัพท์นี่มันเป็นต้นเล็กๆสูงๆขึ้นไปเนี่ย พี่น้องคิดว่า อะไรจะเกิดขึ้นถ้าพายุลมฝนมา มันก็เสี่ยงที่จะล้มอะไรพี่น้องเพราะฉะนั้นเนี่ย การจำกัด การควบคุม ไม่ให้ข้าวล้มหรือว่าให้ข้าวล้มในช่วงที่มันเลยระยะน้ำนมไปแล้วเนี่ยเราก็ต้องมีเทคนิควิธีการจัดการดูแลไม่ว่าจะเป็นเรื่องการตัดข้าวตัดใบ หรือว่าใส่ปุ๋ยเนี่ยใส่ปุ๋ยนี่มีส่วนสำคัญพี่น้องใส่ปุ๋ยนี่ต้นข้าวนี่จะงามไม่งามจะสูง จะต่ำใบจะเยอะใบจะน้อยต้นข้าวจะแข็งแรงหรือไม่แข็งแรงมีส่วนมากๆพี่น้องทั้งไม่ว่าจะเป็น เอ็น พี เค เนี่ย ตัวหน้าตัวท้ายเนี่ยจะคือจะมีส่วนสำคัญมาก คือตัวท้ายเนี่ยโพแทสเซียมก็ต้องใส่ให้ถูกช่วงถูกเวลา คิดง่ายๆพี่น้องคิดง่ายๆว่าจะใส่สูตรไหนเนี่ย ก็ใส่ทั้งสามตัวแต่อยู่ที่ว่าดูอายุของข้าวพี่น้องดูอายุดูเดือนของข้าวนั่นแหละ คือจังไอ้ช่วงที่เราใส่ปุ๋ยรอบรวงเนี่ย ไอ้ไอ้ไอ้พวกไอ้ ไอ้โพแทสเซียมเนี่ยเราก็ เน้นเพิ่มขึ้นมาหน่อยพี่น้องเพิ่มไอ้ความสูงขึ้นมาหน่อย จากที่ตอนแรกๆเนี่ย เราอาจจะใส่เป็นสูตรอะไรล่ะ ไอ้ สิบแปด แปด แปดอะไรแบบนี้เนาะเออแม่นบ่ล่ะเออส่วนช่วงรับรวงเนี่ยเราอาจจะใส่เป็น เออสิบห้า ห้า ยี่สิบห้าอะไรแบบนี้นะเออเห็นบ่มันมันจะคือเขาเรียกว่าปรับเปลี่ยนสูตรเออแต่ว่าแร่ธาตุ เอ็น พี เค มันก็มีเหมือนเดิมนั่นแหละพี่น้องเออแต่มันจะมีมากมีน้อยเอออันนั้นอีกเรื่องหนึ่งแค่นั้นเองพี่น้องเออคือก็มีหลายคนก็ถามเข้ามาคือกัน เออไอ เกี่ยวกับเรื่องไอ้สูตรปุ๋ยที่ทำให้ต้นข้าวแข็งไม่ล้ม เออข้าวไอ้ปุ๋ยที่ทำให้ต้นข้าวมันแข็งก็ ก็คือโพแทสเซียมนี่แหละพี่น้องโพแทสเซียมมีส่วนสำคัญมากเลยนะเราพี่น้องสังเกตดูเลยไอ้แปลงไหนที่ ใส่ยูเรียสูงๆเนี่ย เออ ต้นมันสิอ่อน ต้นมันสิอวบพี่น้อง อืม ส่วนแปลงไหนที่ใส่ไอ้โพแทสเซียม โพแทสเซียมเยอะกว่ายูเรียเนี่ย แปลงนั่นน่ะ ต้นข้าวมันสิแข็งพี่น้อง เออ ต้นข้าวมันจะแข็งเลย เออ พี่น้องสังเกตเบิ่งเลย เออ เพราะฉะนั้นน่ะการปรับปุ๋ยเนี่ยมีส่วนสำคัญมากพี่น้อง เออ มีส่วนสำคัญมากเลยนะ เออ ไอ้ เพราะฉะนั้นนี่เราเป็นผู้ปฏิบัติหน้างาน เราเป็นผู้เฮ็ดหน้างาน เราต้องหมั่นสังเกตพี่น้อง พยายามสังเกตพี่น้อง ทำนาแต่ละปีแต่ละปีนะ พยายามสังเกตแล้วก็จดบันทึกไว้ว่า อ๋อ ปีนี้เราทำแบบนี้ใส่สูตรนี้นะ ข้าวมันได้แบบนี้ อืม ปีหน้า เออ เราอาจจะเปลี่ยน ขยับไปอีกสูตรนั้น เออ ผลลัพธ์มันอาจจะได้อีกแบบนั้น อะไรประมาณนั้น แล้ว แล้วมันสิลงโตเองพี่น้อง คือจั่งไอ้ที่ผมไอ้บอกกับ เอฟ ซี เพื่อเป็นแนวทางนี่แหละ คือ คือจากประสบการณ์ เอ่อ ที่ผมเคยทำนาแบบตัดข้าวมาเนี่ย เออ ก็หลายคนก็บอกว่า เออ คือปลายเดือนสิงหาแล้วเนี่ยไม่ต้องไปตัดมัน เออ มัน มันตัดไปมันก็อาจจะไม่ได้ข้าวเพิ่นว่า เออ แต่คือผมทำมาหมดแล้วพี่น้อง เออ ผมเฮ็ดมาหมดแล้ว เออ เพราะฉะนั้นผมจึงไม่ ไม่กังวล ไม่ค่อยซีเรียสเท่าไหร่ เออ เพราะว่าคืออย่างที่ผมเคยบอกว่าการจะตัดข้าว เอ่อ ในช่วงไหนเนี่ยมันต้องดู ดูความคุ้มค่าพี่น้อง เออ ดูความคุ้มค่า เออ ความเป็นไปได้ เออ บางทีเนี่ยถ้าเราไม่ตัดเนี่ยยิ่งจะไม่ได้นะพี่น้อง เออ เพราะว่าอะไร เพราะว่าวัชพืชเนี่ยพี่น้อง วัชพืชมันขึ้นมา แล้วพี่น้องเบิ่งนี่ พี่น้องดู เห็นไหมผมตัดวันที่ ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด สิงหา เออ ตอนนี้ ยี่สิบแปด กันยา เป็นอะไรพี่น้อง สภาพข้าว เห็นไหม มันดีกว่าไม่ตัดพี่น้อง เออ แต่ถามว่าใจผม ผมอยากตัดไหม ผมก็ไม่อยากตัดพี่น้อง เออ เพราะว่าตัดล่า ตัดช้าเกินไปเนี่ย มันสิเฮ็ดให้ผลผลิตเฮาเนี่ยลด ลดน้อยถอยลงไปเรื่อยๆ เออ แต่ทีเนี้ยเราก็ต้องมองว่าถ้าไม่ตัดเนี่ย เรายิ่งจะไม่ได้ เออ แม่นบ่ล่ะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องตัด เออ ต้องมองจุดนี้ด้วยพี่น้องว่าไอ้ผลผลิตมันจะได้หรือไม่ได้นะ เออ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อยู่ที่พื้นที่อีกพี่น้อง เออ พื้นที่เป็น เป็นตัวควบคุม เออ การเฮ็ดนาว่าสิตัดหรือบ่ตัด สิหว่านปุ๋ย เออ รับรวงในช่วงไหนก็อยู่ที่พื้นที่ อยู่ที่การหว่านช้าหว่านเร็ว เออ แม่นบ่ล่ะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยคนที่หว่านเร็วนี่มันจะได้เปรียบในช่วง ในช่วง เอ่อ เขาเรียกว่าในช่วงที่ข้าวนี่สะสมอาหาร มันสิได้เปรียบใน คือมีเวลาเยอะนั่นแหละพี่น้อง คือกันกับคนเฮาน่ะ เออ คน ไอ้ สมมุติว่าไปทำงานแปดโมงเหมือนกันนะ อีกคนนึงน่ะตื่นตั้งแต่ตีห้า เออ พี่น้องคิดดูก็มีเวลาเตรียมตัวเยอะไหมล่ะ ก็มีเวลาเตรียมตัวเยอะแม่นบ่ล่ะ เออ แต่อีกคนนึงเนี่ย ตื่น เจ็ดโมงครึ่งแบบเนี้ยก็มีเวลาเตรียมตัวน้อยแต่ถามว่ามันทันไหมมันก็ทันแต่อาจจะ อาจจะอาจจะฉุกละหุกหน่อยแม่นบ่แต่อีกคนนึง ตื่นพอดีพอดีตื่นประมาณหกโมงเช้าแบบเนี้ย ก็ดีเหมือนกันตื่นหกหกโมงเช้ากว่าจะถึงแปดโมงก็เอออาจจะก็มีเวลา สะสมอาหารที่มีเวลาเตรียมตัวที่พอดีแม่นบ่ล่ะก็ไม่ง่วงเกินไปแม่นล่ะแต่คนที่ตื่นตีห้ามีเวลานานแต่ตอนเฮ็ดงานมันง่วงไงมันตื่นแต่เช้าแม่นบ่ล่ะการปลูกข้าวก็เหมือนกันพี่น้องมันมีทั้งข้อดีมีทั้งข้อเสียแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันอยู่ที่พื้นที่ของเรา ปรับให้มันเข้ากับสภาพพื้นที่พี่น้อง อ่ะโอเคคลิปนี้ก็ประมาณนี้พี่น้องเล่าสู่กันฟังอัปเดตแปลงนาข้าวที่ผมตัดวันที่ ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด สิงหาคมวันนี้ก็ครบหนึ่งเดือนแล้วพี่น้องครบหนึ่งเดือน สภาพข้าวก็อย่างที่เห็นพี่น้องสวยงามเดี๋ยวจะอัปเดตให้พี่น้องดูเรื่อยๆจนวันเก็บเกี่ยวพี่น้องเดี๋ยวจะถ่ายรวงให้ดูว่ามันใหญ่หรือมันเล็ก โอเคครับผม